สวัสดีค่ะ มาถึงข้อ3แล้วนะ ข้อ3มาอ่านโจทย์กันเลย ในการสร้างบ้านหลังหนึ่ง ถ้าคนงานทุกคนทำงานได้เท่ากัน ย้ำ คนงานทุกคนทำงานได้เท่ากันนะคะ จะใช้คนงาน 12 คนสร้างบ้านเสร็จภายในเวลา 225 วัน ถ้าต้องการจะสร้างบ้านหลังนี้เสร็จภายในเวลา 2 เดือนครึ่ง 2 เดือนครึ่ง จะต้องใช้คนงานอย่างน้อยกี่คน เด็กๆคะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อน 1 เดือนมีกี่วัน 1 เดือนก็คือหลักสากลเนาะเด็กๆ หลักสากล 1 เดือนมี 30 วัน บางคนเถียงว่าครูคะตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์มี 28 วันนะคะ นี่คือหลักสากลเนาะให้เราเข้าใจทั่วไป 1 เดือนมี 30 วันแล้วครึ่งเดือนล่ะ ครึ่งเดือนก็จะต้องมีกี่วันคะ มี 15 วันตามหลักสากลนะ เพราะฉะนั้น 2 เดือนครึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 30 บวก 30 บวกกับอะไร บวกกับ 15 ซึ่งก็คือ 30 บวก 30 ได้ 60 60 บวก 15 ก็เป็น 75 โอเค คราวนี้นักเรียนมาดู คนน้อย 12 ถือว่าน้อย ใช้เวลา 12 ไม่รู้ว่าน้อยหรือมากนะ ยังไม่รู้ 12 คนเท่านี้ คน 12 คนใช้เวลา 225 วัน ถ้าคนยิ่งมาก ถ้าวันยิ่งเป็นไงคะ ตัวนี้ 75 วันเนาะ เมื่อกี้เราได้ 75 วัน วันยิ่งน้อยนะคะ วันยิ่งน้อย คนจะต้องเป็นไงคะ คนจะต้องยิ่งมาก อย่าลืมว่าเขากำหนดเงื่อนไขแล้วว่า คนทุกคนทำงานได้เท่ากัน นั่นก็คือข้อนี้ใช้อะไรคะ ใช้สัดส่วนผกผันนั่นเองนะคะ ใช้สัดส่วนผกผันนั่นเอง เพราะว่าใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนหรือความเป็นจริงตามธรรมชาติ วิเคราะห์แล้วว่าตัวหนึ่งมาก ตัวหนึ่งลด ตัวหนึ่งลด ตัวหนึ่งมาก โจทย์กำหนดให้อะไรบ้าง กำหนดให้อะไรบ้าง อะไรบ้างเอ่ย กำหนดให้อยู่2อย่างก็คือ คนงานอ่ะนะ คนงานกับอะไร คนงานกับเวลา โอเค เวลาในการสร้างเสร็จ คนงานหน่วยเป็นคน เวลาหน่วยเป็นวัน โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาอะไรคะ โจทย์ถามว่าถ้าจะสร้างบ้านหลังนี้ให้เสร็จภายใน 2 เดือนครึ่ง ซึ่งเราวิเคราะห์มาแล้วว่า 2 เดือนครึ่งคือ 75 วันนะ เราก็แปลเลยนะคะ สร้างบ้าน โจทย์ถามว่าถ้า สร้าง บ้าน เสร็จ ภายใน 75 วัน ใช้ คน งานมองไปก่อน ใช้คนงาน กี่คนก็คือเท่ากับ คนงานให้เป็น M man M คนนะคะเด็กๆมองเห็นนะใช้คนงาน M คนนะคะคราวนี้ เทคนิคครูว่าไง โจทย์ถามหาอะไร สิ่งนั้นอยู่ทางซ้ายและอยู่ข้างบน โจทย์ถามหาคนเราใส่คนส่วนด้วยคนนะคะสัดส่วนผกผันจะเป็นหน่วยเดียวกันทางขวาจะเป็นอะไรล่ะ เวลา กับ เวลา มาดูกันเลย คนก็คือ M คนอีกอันหนึ่งคืออะไร12 M คู่กับอะไร M คู่กับ75 M อยู่ข้างบน75อยู่ข้าง ล่าง12อยู่ข้าง ล่างอะไรอยู่ข้างบน225อยู่ข้างบน ดังนั้น M ก็จะเท่ากับ225ส่วนด้วย75คูณด้วย12นะคะมันหารอยู่เรานำมาคูณทั้งสองข้างของสมการแต่ทางนี้ไม่เขียนละไว้ในฐานที่เข้าใจ เพราะฉะนั้นจะได้อะไร มาตัดกันเลย แม่อะไรตัดได้วะแม่5อ่ะ5แม่5ง่ายๆ5อะไร5อะไร20 5 4 5อะไรได้45 5 9ใช่ไหม ครูตัดถูกไหม5 4 20บ้า5 25ทำไมไม่เคยบอกครู5 4 20ลบกันเหลือ25 5 5 25ต่อไป5 1เป็น5หรือ25 5 5อ่ะแม่อะไรอีกตัดกันนี้บ้างเอาแม่3 3 4 12 3 5 15เอา5ตัดกับ4 15ได้อีก5 1เป็น5 5อะไร5 9 45 9คูณ4เท่าไหร่คะ9เหลือ9คูณ4นะเด็กๆดูด้วย9คูณ4เท่ากับ36เอ้าแสดงว่าถ้าจะสร้างบ้านให้เสร็จเร็วคือใช้เวลาแค่75วันหรือ2เดือนครึ่งจะต้องใช้คนงานทั้งหมด36คนเสร็จแล้วได้คำตอบแล้วตอบสรุปว่าไง สรุปว่า สร้างบ้าน วุ่นวายเขาจังเลยเนาะคนสร้างบ้านเนี่ย สร้างบ้านเสร็จ ต้องเสร็จด้วยนะ ภายใน เวลาตอบต้องย้อนโจทย์นะภายใน2เดือน ครึ่ง เปลี่ยนสีหน่อย ใช้คนงาน เพิ่มขึ้น36คน นั่นเอง ครูบังเหรอ ครูบังหน้าจอ แล้วเมื่อกี้ข้อ2บังไหม โอเค นะคะ โอเค อุ้ยไม่ได้ดูว่าข้อ2บังไหมเรียบร้อยนะโอเคนะทุกคนนะ สำหรับคลิปข้อ3ครูไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ